หากซุ่มสูกำลังมองหาร้านเติมเงินออนไลน์ นี่ถ้าพี่ Pay to Win Top Up เติมเกมหลากหลาย พร้อมบวกโบนัสให้พร้อมเด้อปะโทคักแต่ว่าสำหรับข้อเกณฑ์ Cabal Infinite Combo Cabal Ultimate Combo บวกโบนัสสูงสุดให้เลย 10% 10% นะ 10%ก็แค่ AID เท่านั้นนะเราสามารถเติมได้เลย เติมไว้ ลื่นปื๊ดแอดมินดูแลดี นี่เลยฮะ Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ใต้ description ครับผม มาก็สวัสดีทุกคนนะครับผม คลิปนี้เราก็จะมาดูการหารายได้ต่อวันในการลงดันแจเขียว 10 15 wave ครับผม ซึ่งตัวผมนั้นนะสามารถ auto ได้วันละ 10 รอบสำหรับดันแจเขียวนั่นเองนะแล้วก็มาคำนวณดูว่าวันวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเราจะ auto แจเขียวเต็มเต็ม 10 รอบเนี่ย มันจะได้กำไรมาเท่าไหร่นะ เอาที่ต้นทุนณปัจจุบันที่ rate หินในการซื้อบัตรดันแจเขียวเนี่ยมัน ราคาตอนที่อัดคลิปเนาะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการที่จะ auto แจเขียว 15 wave ได้เนี่ย แน่นอนครับมันก็ต้องมีของประมาณนึงแหละเนาะ ตอนนี้เนี่ยตัวผมเนี่ยก็รวมทุกสิ่งทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคิ้วกิว buff ต่างๆ นานา แล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ด้วยซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดอุปกรณ์สวมใส่ให้ดูเนาะอุปกรณ์สวมใส่ครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ถ้าใครดู live stream ผมก็จะเห็นบ่อยนะ ผมก็เปิดให้ดูบ่อยนั่นเองนะ แต่ว่าเวลาที่เราจะมาเปรียบเทียบ status ในการลงดันต่างๆ ครับผม วิธีเปรียบเทียบนะ ก็จะเปรียบเทียบกันอยู่ในที่เข้ามาดูในพวกสถานะอื่นๆฮะนี่คือ attack ability ฮะหรือว่าเลขแดงนั่นเองฮะของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 401,000เนาะเวลาเราจะทำของเทียบดูฮะก็มาทำตาม status ที่ผมแนะนำณตอนนี้นะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะทำของไม่เหมือนกันนะเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ใช่ดาบแบบผมแบบเนี้ยอาจจะเป็นดาบคิหรือว่าดาบ rate ดาบอะไรก็แล้วแต่การทำของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะมันก็เลยต้องมาเทียบกันในนี้นั่นเองนะว่าเฮ้ยเราจะดันส่วนไหนเราขาดส่วนไหนเรา พอแล้วอะไรประมาณนี้นะในการลง auto 15 wave เนาะนำมาไล่ดู status attack ก่อนนะ attack ของผมเนี่ยยังไม่แปลงฮะอยู่ที่ 4,800 นะ attack rate อยู่ที่ 11,000ฮะยังเอาแบบยังไม่แปลงนะ แล้วก็คิเนี่ยเต็มเต็มเพราะว่าผมกดยา GM นะ มันก็เลยเต็ม แล้วก็ max อยู่ที่ 65 เนาะ cri damage 378 นะ รวมกับ buff รวมกับ buff GM ด้วยนะในการลงแจเขียวเนี่ยผมก็กดยาเจ้าพวกยาคิกับยา amp ด้วยครับผมไอยาม่วง ยาตัวนี้นะ มียาม่วงแล้วก็ยาคิขั้นสูงเนาะ แล้วก็ amp อยู่ที่ 136 นะ accuracy 1,500ครับผม penetration 500 แล้วก็มี penetration PVE อีก 50 นะ add damage 74 ignore Evasion 500 ฮะ อันนี้ปฏิเสธหลบนะ Ignore Damage Reduction นี่ปฏิเสธ Damage Reduction 100 ฮะ ก็ Ignore Resist Skill Amp อยู่ที่ 16 เนาะ แล้วก็ Normal Damage Normal Damage ก็น่าจะเป็นแค่เลขเหลืองธรรมดาครับผม อยู่ที่ 50%นะ แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นตัวไฮไลท์ในการตีบอสให้แรงขึ้นนั่นคือ Cancel Ignore Penetration ผมอยู่ที่ 182 ครับผม PVE บวกบวก PVE เข้าไปอีกก็เป็น 95 195 นะ ส่วนที่ Stat Defense นะอยู่ไอ้ Attack Ability Defense อยู่ที่ 208,000เนาะ Defense อยู่ที่ 4,700 ไฮไลท์ของผมอยู่ที่ Def Rate นะ Def Rate ผมเนี่ยต้องดันให้ประมาณขึ้นให้เกิน 12,000 13,000 ให้ได้อะนี่คือ goal ผมในการทำของนะ นั่นก็คือดัน Def Rate ให้มันได้เยอะๆฮะเพื่อจะได้ auto ได้ทุกดันง่ายๆ นั่นเองนะ แต่ถ้าเรายืนได้แต่ damage ไม่มีก็เหมือนเดิมนะมันก็ต้องดัน damage กับ defense คู่ไปด้วยครับผม ก็สายผมเนี่ยเป็นสาย def rate นะคือสายบล็อกสายหลบเนาะ evasion อยู่ที่ 4,800นะนั่นคือให้ดูกันประมาณนี้เนาะแล้วก็เจ้าตัวกันเจาะอยู่ที่ 300 นะ ignore penetration ฮะแล้วก็กัน amp 29 ครับผม อันนี้ตัวที่มันใช้กันบอสได้นะ ส่วนหน้านี้ก็ไม่มีอะไรที่มันโดดเด่นเนาะส่วน stat ของผมเนี่ย strength int dex เนี่ยก็เน้นไปที่ทาง dex ซะมากกว่านะก็คือ strength กับ int เนี่ยก็จะอัพใส่อุปกรณ์ณปัจจุบันที่เราใส่นะเออ strength กับ int เนี่ยตัวที่ int เยอะก็น่าจะเป็นตัวนี้เนาะน่าจะเป็นดาบครับผม strength เยอะก็น่าจะเป็นตัวขานั่นเองนะเออก็คืออัพใส่แค่อุปกรณ์ที่เราใส่ณตอนนี้นะถ้าเราได้เปลี่ยนชุดสมมติว่าผมจะเปลี่ยนเป็น Demon Knight หรือว่า Pala เนี่ยผมก็ต้อง re status อัพให้มันใส่ได้อีกนั่นเองนะนี่คือ status เบื้องต้นครับผมเหตุผลที่ผมเล่นสาย dex เพราะว่าถ้า dex เกิน12,000เนี่ยเราก็จะ auto ได้แบบสบายๆแบบสบายดือสบือโบเลยนะ แต่ว่าเราต้องมาคำนวณตอนที่เราแปลงร่างเลยนะ ส่วนใหญ่ auto เนี่ยก็จะแปลงแต่บาส3เนาะบาส3ก็ตอนที่แปลงเป็นบาส3แล้วเนี่ย damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 5,400นะ Attack ก็พวกนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะ แล้วก็สิ่งที่มันเพิ่มมาในตัว Defense ก็คือเป็น dex ที่ 12,500 นั่นเองนะ เพิ่มมาถือว่าเยอะพอสมควรครับผม ในการ auto เนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมนั่นก็คือแน่นอนนะมีทหาร ทหารผมยังไม่ได้ทำพวกไอเอเลนานะผมก็ใช้แบบนี้ไปก่อนเนาะมาเริ่มกันเลยครับผมว่าต้นทุนเราเนี่ยมันจะเริ่มที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมไปคำนวณที่บัตรดันบัตรดันเนี่ยบัตรดันแจเขียวนะมันใช้ 1 ใบเนี่ยมันใช้ขาว 20 เม็ดนะแล้วก็ใช้แดง 10 เม็ดเนาะก็คือขาวเนี่ยมันจะใช้ประมาณ 200 เม็ดนะก็เอา 200 คูณ 13 เนาะเท่ากับ 2,600ฮะแล้วก็หินแดง 100 เม็ดก็ 8 นะ เอาณตอนนี้นะ เอาราคาณตอนนี้ อันนี้จำไว้นะ2,600เนาะก็คือ 8 คูณ 100 ก็จะได้ 800นั่นแหละ ก็บวก 2,600 เข้าไปนี่คือต้นทุนของแจเขียวนะ ณตอนนี้นะคือ 10 รอบเนี่ยอยู่ที่ 3,400ฮะ แล้วก็อย่าลืมคำนวณต้นทุนยาเกตด้วยฮะ ตกขวดหนึ่งอยู่ที่ 3 gem นะ 3 gem ก็เอา 3 คูณ 50 เนาะเท่ากับ 150 gem ก็บวกเข้าไป 3,400 มันก็เท่ากับ 3,500 น่าจะเท่ากับ 3,550 เนาะก็นี่คือต้นทุนนะรวมยาเกตเข้าไปด้วยนะจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ต้องรวม เจ้าตัวที่สำคัญอีก2ตัวนั่นก็คือเจ้าถั่วซูพิเลียแล้วก็ถั่วไอ้เบสติ้งคือพัดกับซูพิเลียเนี่ยของผมมันมีอยู่ตั้งหลายวันนะดูนะ40กว่าวัน50กว่าวันก็คือมันได้หลักๆเนี่ยได้มาจากกิจกรรมซะส่วนใหญ่นะผมแทบไม่ได้ซื้อเลยนะรายเดือนนะผมก็ไปรับโค้ดนู่นนี่นั่นไปเล่นกิจกรรมก็ได้มาเขาก็แจกมาก็สะสมกันไปเรื่อยๆครับผมแล้วเรามาดูยอดเศษ10รอบนะที่ผมได้มานี่ผมได้มา10รอบฮะได้มาเกือบจะ200กว่าเม็ดนะ1รอบเศษที่ผมได้เนี่ยต่อรอบฮะอยู่ที่ประมาณ200กว่าเม็ดนะ ถามว่ามันมีตายไหมมีตายแน่นอนนะแล้วก็ผมที่ผมไม่ได้รวมพวกยากดทั้งหลายแหล่เนี่ยเพราะว่ายากดเนี่ยมันได้มาฟรีเนี่ยผมได้มาตั้งแต่เกมเปิดนะยังใช้ไม่หมดเลยนะตอนนี้นะแล้วมันก็จะได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาแจกมาเรื่อยๆเนาะผมก็เลยไม่ได้รวมพวกยากดทั้งหลายแหล่นะคราวนี้เรามาทำการค้าขายนะว่าผมจะได้กำไรมาเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวผมเก็บของเก่าก่อนเนาะเก็บของเก่าก่อนนะจะได้เห็นภาพง่ายๆตอนนี้ผมมีอยู่ที่ประมาณ 13,000 13,200 เนาะแล้วก็เช็คราคาหินณตอนนี้นะว่าอยู่ที่ราคาเท่าไหร่จริงๆแล้วเนี่ยควรจะเอาไปลงขายในตอนกลางคืนนะประมาณตอนหัวค่ำครับผมหรือว่าตอนประมาณหลังบอนะเพราะว่ามันจะเป็นเวลาที่คนเลิกงานแล้วก็คนก็จะมานั่งตีบวกเล่นกันนะแต่ว่าเวลานี้เป็นเวลาทำงานนี่หินก็จะราคาถูกนะผมก็สามารถขายได้ก้อนละ55อยู่เนาะก็มาดูกันว่า55เนี่ยผมได้มาเท่าไหร่นะกองแรกฮะได้มา 5,000 เนาะแล้วก็กองที่2เนี่ยก็จะได้มาเป็น10,000เจมพอดีนะ ก็ตกลงเข้าไปปุ๊บ ก็2กองกับอีก30เนาะ30มันได้มา 1,500 นะก็คือจะเปิดเครื่องคิดเลขอีกทีหนึ่งนะก็คือต้นทุนเมื่อกี้เนี่ยอยู่ที่3550ใช่ไหมผมได้มา 11,500 ลบ 11,500 เนาะเท่ากับ ได้กำไรมา 7,900 นะต่อวันครับผม แล้วคำถามคือเฮ้ยจะไปต่ออยู่ที่ดัน DY ไหม10รอบผมก็ลง DY 10รอบแต่ว่าผมมาคำนวณเรื่องหิน DY แล้วนะ สมมุติว่า DY เนี่ยผมเอาหิน50เม็ดเนาะ50เม็ดตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวแล้วถ้าผมเอา50เม็ดคูณ55เท่ากับนี่คือต้นทุนนะต้นทุนแล้วก็อย่าลืมว่าบัตรดัน DY เนี่ยบัตรดัน DY น่ะมันใช้ M ด้วยนะอย่าลืมว่าบัตรดัน DY มันใช้ M ด้วยก็คือ 3M คูณ10ใช่ไหมอันนั้นคือ30ล้านนะ30ล้านก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะเพราะว่า 200M เนี่ยมันประมาณ10,000 gem ใช่ไหมหมื่นกว่า gem เราก็ปัดไปสักประมาณ ต้นทุนประมาณ 3,300 นะนี่ผมก็คำนวณแบบคร่าวๆให้ดูเนาะ นี่คือต้นทุนค่าบัตรดัน DY นะแต่ว่าตอนที่ auto 10 รอบเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะตัน AP ตันอยู่ที่1,000นะแต่ว่าวันนี้ไม่ตันเว้ยเพราะว่าเหมือนมันจะหลุดบ่อยด้วยอะไรด้วยแหละแล้วเราก็มาดู หิน DY นะตอนนี้นะต้นทุนอยู่ที่ 3,300 เนาะมาดูราคาหิน DY นะรอบนึงเนี่ยผมตีไว้เลยนะว่า 1 รอบผมได้ประมาณ 60-70 เศษต่อรอบนะนี่คือตัวละครผมที่ทำได้นะผมตีไปเลยนะรอบละ 60 เศษนะ60 เศษเนี่ย10 รอบเราก็ได้มา600 10 รอบเราก็ได้มา600 เศษใช่ไหม600 เศษเนี่ย600 เศษก็ถ้าเอาไป craft เราก็จะได้มา 60 เม็ดเนาะ60 เม็ดราคาตอนนี้เนี่ยเอาตีไปสูงๆ50ไป60 เม็ดคูณ 50 เท่ากับเนี่ยก็ยังขาดทุนอยู่ดีนะผมก็เลยตัดเรื่องดัน DY ออกไปเนาะมันก็ยังขาดทุนอยู่ดีเพราะว่าผมเลข 720,000นี่ก็ 720,000 730,000ก็ยังได้แค่ 60 70 เศษโดยประมาณต่อให้ผมได้รอบละ 70 เศษนะลองคูณ 70 เศษคูณ 10 ใช่ไหม10 รอบเนาะเท่ากับได้มา 70 เม็ดนะ70 เม็ด70 เม็ดคูณ 50ก็ได้มา 3,500 ก็ยังเท่าทุนอยู่ดีนะแต่สิ่งที่ได้ก็คือในดัน DY ก็คือสิ่งที่ได้ก็คือได้เลเวลแล้วก็ได้ AP มาเพิ่มนั่นเองนะสิ่งที่มันได้ครับผมแต่ผมก็ตัดออกไปเลยครับเพราะว่าผมจะเริ่มทำการ auto เพื่อจะเก็บคาบาเบตนะตัวนี้แหละ แล้วก็มาคำนวณเวลาดูว่าแยกเคียว10 รอบเนี่ย1รอบเนี่ยผมใช้เวลาไปเท่าไหร่นะผมใช้เวลาต่อรอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25-30 นาทีนะต่อรอบครับผม ก็คือ 1 วันเนี่ยผมปล่อย auto แจเขียวไว้มันก็จะได้300 นาที300 นาทีเนี่ยถ้าหาร 60 ก็ 5 ชั่วโมงเลยเหรอวะใช่เหรอวะ300 นาทีก็คือ 2 รอบชั่วโมงหนึ่งนะ2 รอบชั่วโมงหนึ่งก็ 5 ชั่วโมงนะก็ประมาณ 4 ชั่วโมงกว่าถึง 5 ชั่วโมงนะผมเนี่ยก็จะปล่อยไว้ตอนประมาณหลังเที่ยงคืนครับผมก็ตื่นมามันก็เสร็จพอดีนะทุกวันครับผมแทบจะทุกวันเลยนะถามว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าไฟเหรอจานนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะอย่างที่ผมเคยบอกนะตอนที่ผม live stream ผมมีมือถือเน่าๆมือ8อยู่นะเอาไว้ auto เกมอย่างเดียวฮะไปซื้อมาถูกๆครับผมมันก็เลยไม่ต้องห่วงเรื่องแบตบวมแบตอะไรนู่นนี่นั่นก็ตัดทิ้งไปได้เลยเพราะว่ามันเป็นมือถือมือ8นะเอาไว้ auto อย่างเดียวครับผม ก็ถือว่ามันก็ทำให้เรามี gem เข้าอยู่ทุกวันนั่นเองนะสำหรับดันแจเขียวฮะแล้วก็มี AP จริงๆอ่ะ AP น่ะมันก็ขายได้นะโดยการซื้อถังแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความคุ้มฮะสมมติว่าผมมีอยู่1,000 AP ใช่ไหมมันจะได้มา10ถังเนาะ10ถังมันใช้ 50M 50M เนี่ยเราต้องมาคำนวณต้นทุนก่อนเนาะ 50M ก็ตีไปสัก 10,000 ใช่ไหม 10,000 10,000 ก็ 2,500 50M อ่ะ 2,500 เนาะ 2,500 เนี่ยถ้าผมจะขาย AP เนาะ AP นี่ฮะ10ถังตกละ 2,100 ฮะก็ยังขาดทุนอยู่ดีนะใช่ไหมล่ะทาง AP 100เนี่ยก็ยังขาดทุนอยู่ดีนะยังไม่ มันยังขายไม่ถึง250 gem เลยฮะนี่ยังไม่รวมอันนี้มีกอง30นะยังไม่รวมหักภาษีด้วยนะนี่ก็ยังขาดทุนอยู่ดีนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับดันแจเขียว10รอบครับผม auto แจเขียว10รอบนะว่า1วันเรามันจะได้กำไรมาเท่าไหร่เนาะแต่ว่าก็มันไม่ค่อยมีดันอื่นที่ได้กำไรดีเท่าดันแจเขียวตอนณตอนนี้แล้วนะแต่ว่าใครมาดูย้อนหลังเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ rate หินนะ rate หินขาว rate หินแดงเนาะที่มันเป็นต้นทุนของเราแต่ว่าถามว่ามันยังได้กำไรต่อวันไหมมันก็ได้อยู่แหละฮะจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับ rate หินบางวันบางกิจกรรมเนี่ยก็หินม่วงก็จะดีดขึ้นไป70 90อะไรประมาณนี้ก็จะรวยกันไปเลยรวยกันไปเลยทีเดียวแต่ว่ามันต้องมีเวลาปล่อยให้มันนะประมาณ 4-5 ชั่วโมงต่อวันนะเอาง่ายๆคือปล่อยเวลานอนนั่นแหละฮะไปปล่อยเวลานอนแล้วก็ auto ดันทั่วไปเนี่ยก็เราก็จะปล่อยตอนกลางวันฮะแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมาเล่นมือกันนะก็จะเป็น routine ก็จะมีประมาณนี้สำหรับตัวนี้เนาะ ชื่นชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันฮะมึงจะขี่วนทำไมเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ